ได้หรือยังเล่าเอ้ย
เฮ้ย อะไรแล้ว
เปิด TikTok ซีจะเล่นเน็ตได้ไม่กลืออ่ำกลือได้ไม่กลืออ่ำกลือ
โอ้ มันอยากจะพูดแบบพูดอะไรล่ะ
อุ้ยแกรายการมาแล้วสวัสดีครับคุณผู้ชมครับกับรายการกับพวกเราเลยกับรายการกัดมันบันเทิงพบกับพิธีกรสายปากดีอย่างนี้ไม่ใช่จากนี้เลยเฟดอเช่พิธีกรสายแฟร์และสาย
อุ๊ย สวัสดีค่ะ กัดมันบันเทิ ง
entertain นั่นเอง
กับคาคิโนะสายสวยสายแอปเปิลค่ะ
สวยมากกระดิ่งจริงใจบอกเลยว่าวันนี้เสื้อผ้าเราไม่ธรรมดาโอ้โหสีตาเธอนี่คือสีลุ้งเหมือนกันเนาะ
โอ้ น่ารักกระจาย
ลุงที่เรียกว่าพาพาเดี๋ยวเดินพายมันเหรอจ๊ะ <laughs> ราคาดีมากๆเลยบอกเลยว่าวันนี้นะจะมีเด็กที่เข้ามาสู่วงการบันเทิงตบเท้าเข้ามาไม่ต่ำกว่า
ใช่อันนี้เดินผ่านมา
เกือบยี่สิบชีวิตเลยเนาะ ตั้งแต่ช่วงแรกเลยนี่ช่วงนี้เลยมาจากนี่เลยเวที Kids Star Thailand ผู้ชนะเลิศรองหนึ่งรองสองรองสามรองสี่มาครบเลยแล้วแต่ละคนดีกรีไม่ธรรมดา
อ๋อ ใช่ ใช่
ความสวยบอกเลยว่าวันนี้เธอต้องชิดสไตล์เธอยอมเขาไหม
เออ ยอมก็ได้เพราะเขาสวยจริงเออ
เออ สวยจริงอะไรจริงแล้วบอกเลยว่าโอ้โหอายุยังน้อยเนาะแต่ประสบการณ์คือแน่นคว้ามงมาได้ชัยชนะเรียบร้อยเลยและช่วงที่สองของเราก็นี่เลยเป็นช่วงของ New Star ไปพบกับผู้ชนะของช่วง Star Kid นะครับจากเวทีนี้นะ Mini Star มาอีกแล้วผ
เออมินิสตาร์ผู้ชนะเลิศเออมากันสามท่านวันนี้เออ
ู้ชนะเลิศ เออโอ้โห บอกเลยว่าเวทีนี้แจ้งเกิดกันเยอะมากสุดท้ายนี่เลยจากนี่เลย
ครับ
Star Born
อ่า
น้องอองฟองอ่าเป็นช่วงที่บอกว่า Star Born นี่คือ Born to be จะเป็นดาราเป็น star
ใช่เราก็จะแบบว่าแม่ดันนะช่วงนี้เออ
ที่สุดบอกเลยว่าหลายๆคนนะมาออกรายการของเราก็ไปเป็นดารงดารากันเรียบร้อยแล้วแหละบอกเลยว่าเราคือรายการแจ้งเกิดที่เรียกว่ากัดมันบันเทิงที่แจ้งเกิดกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลยแต่วันนี้
เออแล้วตัดไปเต็มเลยนะ
เธอพร้อมหรือยัง
พร้อมเปลี่ยนพร้อมเปลี่ยนเปลี่ยนพิธีกร
ไม่ใช่ ฉันจะบอกว่าจะพาเธอไปกินก่อนเลยวันนี้เราจะพาไปกินอาหารญี่ปุ่นนะตรงแถวอ่ำเอกมัยทองหล่อสุขุมวิทย่านเราอีกละ
แน่ใจนะแน่ใจนะว่าพาฉันไม่กินอ่ะฉันเห็นฉันกินอยู่คนเดียวตลอด
อ่ะเอ้ยขอโทษขอโทษ กินคนเดียววันนี้จะพาไปนี่เลยร้านโชเรียวราเมงวันนี้ตามไปดูเลยว่ามันอร่อยแค่ไหนตามดูจ้าอยู่ในปั๊ม
ลงไลฟ์มาจากแบรนด์แล้วเวียนหัวและหิวมากทุกคน นี่เขาเรียกว่าโมโหหิวหรือเปล่าไม่รู้เลยเดินขึ้นมาเรื่อยๆ มาเจอร้านนี้แอบอยู่ในปั๊มน้ำมันย่านเพชรบุรีปั๊มน้ำมันบางจากด้านในเขามีร้านอาหารญี่ปุ่นนะเปิดให้บริการด้านในของปั๊มทุกคนร้านน่ารักมากจัดจ้านที่สุดในย่านนี้กับร้านโชเรียวราเมงถัดจากซอยเพชรบุรี สามสิบแปดทับหนึ่งในปั๊มน้ำมันตามมากินกันได้นะทุกคนร้านนี้เขาเปิดบริการ สิบโมงถึงตีสามนะเป็นแบบเมนูแบบ one stop service สั่งเมนูพร้อมรออาหารทานได้เลยเหมือนมาทานที่ญี่ปุ่นเลยอะไรแบบนี้เลยร้านน่ารักมากกับเมนูเซตที่หลากหลายบอกเลยเลยว่าอร่อยมากให้สิบดาวเลยร้านนี้บริการไวอาหารออกเร็วและอร่อยมากมาถึงก็มากดสั่งอาหารรอแป๊บเดียวอาหารออกไวและเครื่องดื่มก็พร้อมจริงๆเรามาทานกันเถอะวันนี้เราสั่งเป็นข้าวหน้าเนื้อนะแล้วก็แบบเนื้อชิ้นใหญ่มากแล้วก็แบบหอมแบบเครื่องเทศแบบสไตล์ญี่ปุ่นมากแล้วก็สั่งเป็นข้าวไก่ทอดนะเนื้อคือแบบน้ำจิ้มราดซอสคือแบบละมุนมากเลยกับโปรโมชั่นเด็ดหนึ่งแถมหนึ่งคุ้มมากเราจะบอกว่าเที่ยงคืนตีสามก็มีบริการด้วยนะให้ไข่ต้มฟรีไม่อั้นด้วยนะอุ้ยคุ้มมากจริงๆรีบมากันนะทุกคนใครอยากมาทานร้านอร่อยแล้วญี่ปุ่นแท้ๆแบบนี้ที่จอดรถเยอะมากโต๊ะนั่งได้ประมาณยี่สิบคนจะทานที่จะนั่งทานแบบที่ร้านสบายๆหรือจะ take away หรือจะสั่งในแอปก็ได้นะปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
โอ้โห้
โอ ยน่ากินจังเลย
ไม่เอาว่า ต้องพาไปกิ ด้วย
ร้องเหมือนเด็กเหมือนกันเนอะเด็กท้อง
โอ้แรงนะเนี่ยวันเนี้ย
โอ้ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปถ้าเกิดใครอยากจะกินของอร่อยอร่อยแบบนี้นะบอกเลยว่าที่ถนนเอกมัยของเราร้านอยู่ในปั๊มอยู่ลึกนิดนึงก็คืออยู่ติดถนนแต่ว่าร้านเขาอยู่ในปั๊มชื่อร้านโชเรียวราเมงคือของอร่อยมากนี่เธอ่เขาแถมไข่ต้มให้ด้วยนะเธอน่าจะเป็นคนที่กินไข่เยอะเพราะต้มมานานแล้ว
อ่ะ ใช ไม่ต้องเลยถ้าเกิดว่าคราวหน้าไม่พาไปกินนี่เลิกคบแล้วแหละแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนพิธีกร
อ่าอุ้ยเลิกคบได้เลยไหมล่ะเออใช่
เออเดี๋ยวเปลี่ยนพิธีกรเลยค่ะ
แต่อุ้มแรงอยู่นะ
ฟ้องช่องฟ้องช่อง
ฟังช่องอ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับไปพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวจ้าไปกินราเมงไปกินราเมงโชเรียวราเมง